เมตตามหานิยมของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี เกิดจากความที่เขาอ่ะมีภูมิรู้ มีการวางตัวที่น่าเชื่อถือ คนพฤหัสบดีนะ เป็นคนที่ยึดหลักการของชีวิต เป็นคนที่มีความเป็นพหูสูตร คือจะพูดเรื่องอะไรเนี่ย เขาก็มักจะรอบรู้ คำว่ารอบรู้ก็คือรู้รอบๆรู้ทั้งหมด แล้วหลายต่อหลายคนที่เกิดพฤหัสบดีนั้นไม่ใช่แค่รู้กว้างนะ แต่รู้ลึกในหลายๆเรื่องด้วย เวลาที่เรามีเพื่อนพี่น้องคนรักที่เกิดพฤหัสบดี เราจะรู้สึกว่าอุ่นใจ ที่เรามีคนที่เป็นคลังข้อมูลให้ <laughs> บางทีอ่ะ เราอ่ะไม่รู้ว่าเราจะเริ่มต้นทำอะไรบางอย่าง จะต้องเอ่อมีหลักยังไง จะต้องไปเริ่มที่ไหน เราจะต้องดำเนินการต่อไปยังไง ถ้ามีคนพฤหัสบดีนะ เราจะรู้สึกว่าอุ่นใจมากที่เราอ่ะมีคนที่คอยให้คำปรึกษาดังนั้นน่ะความมีเมตตามหานิยมของคนที่เกิดพฤหัสบดี มันจะเจือปนไปด้วยความน่าเชื่อถือ ท่านหนักเข้าบางคนเนี่ยน่าเคารพเลยนะ เพราะอะไร เพราะพฤหัสบดีนั้นน่ะเป็นคนมีน้ำใจ ก็มักจะเอาสิ่งที่ตัวเองรู้นั่นแหละ เอาสิ่งที่ตัวเองพอจะมีความถนัดถนีนั่นแหละ ไปบอกไปกล่าวไปทำให้เกิดประโยชน์ขึ้นนะกับผู้อื่นกับสังคม ดังนั้นใครที่เกิดพฤหัสบดีเนี่ยให้ใช้คุณลักษณะนี้นะให้เต็มที่ เวลาที่ใครมีอะไรเนี่ยมีน้ำใจ คือมันไม่ได้ใช้เงินใช้ทองอะไรหรอก การที่เราอ่ะจะใช้ความจริงใจใช้ความตั้งใจออกแรงอ่าที่จะเอาความรู้เอาความรู้สึกที่ดีของเราไปถ่ายทอดบอกกับคน คนเกิดพฤหัสบดีนะ ถ้าหากว่าจะต้องทำธุรกิจทำมาค้าขายทำนองเนี้ย ก็จะสามารถแบ่งแยกย่อยองค์ประกอบของสินค้าของบริการนะ แล้วก็ ชูคุณลักษณะหรือคุณค่าหรือประโยชน์ของสิ่งที่ตัวเองทำธุรกิจนั้นได้ ทำให้เกิดประโยชน์กับคนที่จะจับจ่ายใช้สอยคือพูดง่ายๆลูกค้าก็เกิดความรู้สึกเชื่อมั่น เกิดความรู้สึกว่าเราอ่ะกำลังที่จะได้ของที่ดีที่มีคุณภาพ ดังนั้นถามว่าคนเกิดพฤหัสบดีนะ เป็นคนที่ตั้งเป้าหมายชีวิต แล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างแบบมีคุณภาพนะ แล้วชีวิตมันก็มีคุณภาพไปตามลำดับ มันก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเขาใช่ไหม ดังนั้นที่เราเกิดพฤหัสบดีเนี่ยให้เรายึดมั่นนะในสิ่งที่เป็นความถูกต้อง สิ่งที่เป็นข้อมูลที่ถูกต้อง สิ่งที่เป็นหลักการที่เรายึดถือเชื่อมั่นเอาไว้ แล้วพยายามถ่ายทอดสิ่งที่เรามีเนี่ยแหละ ถ่ายทอดองค์ประกอบที่เป็นสาระสำคัญของสิ่งที่เราจับต้อง เช่น ถ้าเราเป็นลูกน้องเขาใช่ไหม หน้าที่ที่เราทำทำยังไงให้มีคุณค่า แล้วก็สื่อสารให้คนรู้นะ เราก็จะมีคุณค่าตามมา ถ้าเราเป็นผู้ประกอบการสินค้าของเราบริการของเรา มันต้องทำยังไง มันถึงจะเกิดประโยชน์คนมากที่สุด สื่อสารให้คนรู้แล้วหาทางแก้ปัญหาให้คนที่เป็นลูกค้าเราอ่ะ ให้เขา แก้ปัญหาให้ได้พอเขาแก้ปัญหาได้มันก็คือคุณค่าที่เขาไปจ่ายให้เรานั่นแหละ เข้าใจสิ่งที่เป็นสาระสำคัญของตัวเองอ่ะแล้วเราอ่ะก็จะทำถูกทางคนเกิดพฤหัสบดีหลายๆคนเนี่ย มีเสน่ห์เมตตามหานิยมอ่ะอยู่ในตัวอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่ามีโอกาสเดินทางมาพบกับอาจารย์นะถือว่าแรงครูแรงมาลงณหน้าทองด้วยตนเองเนี่ยวันหนึ่งอ่ะเราก็มีโอกาสมาได้เช่นหลายๆคนที่เกิดพฤหัสบดีเดินทางมาพบอาจารย์เนี่ยมาลงพิธีกรรมณหน้าทองเสริมเรื่องของโชคลาภเสริมในเรื่องของเงินทองเสริมในเรื่องของเสน่ห์มีเยอะแยะมากมายแต่อาจารย์เข้าใจว่าคนเกิดพฤหัสบดีหลายคนนั้นน่ะ อาจจะยังไม่สะดวกในการที่จะเดินทางมาพบกับอาจารย์ในวันนี้ไม่เป็นไรอาจารย์ได้เตรียมชุดแผ่นณหน้าทองพร้อมกับน้ำมันปลุกเสกเอาไว้สองชุดนะชุดแรกเนี่ยเป็นชุดของการลงมหาเสน่ห์วิธีการคือแต้มน้ำมันที่หน้าอกนะที่ หน้าผากวิธีการก็คือหน้าอกกับหน้าผากเราเป็นจุดที่ทำให้คนคิดถึง แล้วเอาชุดแผ่นทองหน้าอกแตกแปะหน้าผากหนึ่งหน้าอกหนึ่งนะอันเนี้ยเวลาที่แปะนะนึกถึงคนที่เรารักหรือถ้าเราไม่ได้นึกถึงใครก็จะมีผลกับบุคคลทั่วๆไปสองนะนะเป็นชุดที่เรียกว่ามหาละรวยรับทรัพย์วิธีการคือให้แต้มชุดนี้นะที่หน้าผากหนึ่งแล้วก็มืออย่างละข้างอีกสองนะชุดนี้นะเวลาแต้มเสร็จแล้วนะหน้าตาเราจะมีออร่าผู้คนเห็นแล้วอยากที่จะเอาเงินเอาทองมาให้แล้วมือสองข้างของเราจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองดังนั้นใครนะที่ได้มีโอกาสที่ได้ ลงพิธีกรรมด้วยตนเองก็เดินทางมาได้แต่ถ้าใครยังเดินทางมาไม่ได้ให้ใช้ชุดแผ่นหน้าทองนี้แจ้งชื่อสกุลอาจารย์อาจารย์จะปลุกเสกแล้วก็ส่งไปรษณีย์ไปให้ก็เหมือนกับที่เราได้มาลงด้วยตนเองขอให้พบกับความสำเร็จในเร็ววัน